จับขายังไงวะ
ยืนเหมือนกับปกตินั่นแหละแต่ว่า แค่แบบพยายามดึงไหล่ให้มัน มาหาเขา
แต่เนี่ยถูกแล้วใช่ไหม ลงฝั่งนี้
อืม นี่เรายืนประมาณนี้เห็นไหมยืนห่าง
อืม แบบเมื่อกี้ถ้าเรายืนไอ้สลิปซ้ายคันนี้
อ่ายืนแบบนั้นที่เราประมาณนั้นใช่
แต่ถ้าขวา
ไม่ขวาก็ยืนเหมือนเดิมใช่ก็
ไม่ไม่ต้องเปลี่ยนการ์ด
อ๋อ
ยืนกัดเดิมแต่ว่าดึง ดึง เออใช่
อ๋อ โอเค
โอเค ทางนี้ได้ป่ะ ดึงไหนอะ
ดึงขวา
อ๋อ
วิธีวิธีดึงอยู่หลายวิธีสมมุติว่าของของไทยโดยมากนะก็คือก็แค่ก็แค่เบี่ยงตัวแค่นั้นเองไม่ได้ไม่ได้ดึงเหมือนเราที่เราดึงลงแต่ถ้าไปดูของ ต้นตำรับประเทศอเมริกาพวกเนี้ยดึงอย่างนี้ทั้งนั้นเลยแต่ในไทยเราอะสอนอย่างนี้เลย สอนแค่อ่ะสมมติมันมามาช้าๆ แค่นี้เลยแค่แค่ใช้หลังบังเอาไว้ แล้วค่อยสวนมันทำอะไรได้เยอะแล้วก็มันห่างกว่าด้วย
ครับ
โอเค ตาอ่าอ่าอย่าอย่าก้มมองไปที่หัวสู้ หน้าอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดู หลบ อ่ะเอาใหม่ เขาย่อทั้งสองเข่าแต่ของเราอะตึงข้างหนึ่งแล้วก็ย่อข้างหนึ่ง ลองลองใหม่ไม่เชื่อลองใหม่ไม่เชื่ออ่ะ
เดี๋ยวนะ
อ่ะข้างเนี้ยตึงๆอยู่
อ๋อ
อ่ะสังเกตดูนะขาหลังใช่ไหมอ่ะแบงค์ลองดูขาหลังแบงค์ดูขาหลัง นะ โอเคคล้ายแล้วอันเนี้ยคล้ายแล้วเมื่อกี้
ถ้าชอบคลิปการฝึกซ้อมแบบนี้กดหัวใจกดติดตาม แล้วเราจะแข็งแกร่งไปด้วยกัน